ชาวลัคนาราศีพิจิก สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด ตุลาเป็นยังไงกันบ้างมาฟังกันนะครับ สวัสดีครับ อาจารย์จะพูดถึงชาวราศีพิจิก ในช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้าง ราหูได้เริ่มมีการย้ายองศาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาเป็นวันแรก ระยะเวลา สิบแปด เดือนหรือ หนึ่ง ปีครึ่ง ไปที่เรือนปุตตะของชาวราศีพิจิกนะครับ ฉะนั้นนั่นหมายถึงว่าชาวราศีพิจิกเริ่มมีโอกาส นะครับ ในเรื่องของการตัดสินใจ เริ่มมีโอกาสในการทำงานในลักษณะของการจับเสือมือเปล่าได้นะครับ สิ่งที่ชาวราศีพิจิกมุ่งหวังไว้ โอกาสหรือปาฏิหาริย์หรือโชคลาภจะมีโอกาสกลับมาให้ชาวราศีพิจิกอีกหนึ่งปีครึ่งนะครับ ในทางกลับกันในด้านเสีย ชาวราศีพิจิกอาจจะต้องมีความวุ่นวายอยู่กับบุตรหลานหรือบริวารนะครับ คำว่าวุ่นวายนั้น ถ้าวุ่นวายดีก็จะส่งคุณให้ชาวราศีพิจิกมีการเดินหน้าในเรื่องธุรกิจการงานได้ แต่ถ้าวุ่นวายเสียอาจจะส่งผลส่งผลถึงในเรื่องการเรียนต่อในแดนไกล หรือถ้าวุ่นวายเสียอีกกรณีหนึ่งอาจจะวุ่นวายในเรื่องเกณฑ์คดีความได้เหมือนกัน สำหรับชาวราศีพิจิกในช่วง สิบแปด เดือนนี้นะครับ หรือ หนึ่ง ปีครึ่งที่จะถึงนี้ ในโดยรวมแล้วในเรื่องงาน งานของชาวราศีพิจิกจะเป็นงานแก้ปัญหายังส่งผลดีนะครับ ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้นะครับ เจ้าเรือนตกอยู่ในแดนไกลของชาวราศีพิจิก ประกอบกับไปเจอดาวอาทิตย์ นั่นคุณอาจจะต้องมีความรับผิดชอบในเรื่องงานแก้ปัญหา แต่ส่งผลดีกับชาวพิจิกนะครับ อาจจะได้งานเก่างานโครงการที่ ล้างลาไปนานแล้วกลับมาให้คุณทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการเริ่มต้นได้เหมือนกัน นั่นหมายถึงงานเก่างานแดนไกลนะครับ ฉะนั้นในส่วนของชาวราศีพิจิกพิจิกจะได้งานในลักษณะนี้ ส่วนในเรื่องการเงินชาวราศีพิจิกในช่วงนี้การเงินอาจยังจะต้องตึงมืออยู่นะครับ เนื่องจากว่าดาวเสาร์ที่ส่งผลถึงช่องการเงินของชาวราศีพิจิกเริ่มกลับมาเดินพักองศาหรือเริ่มมีกำลังนะครับ ฉะนั้น จะต้องระมัดระวังนะครับ ในทางกลับกัน ความรู้ที่ชาวพิจิกมีหรือผู้ใหญ่สูงวัยยังสามารถช่วยเหลือหรือเป็นที่ปรึกษาให้กับชาวพิจิกได้ในเรื่องการเงิน ประกอบกับในช่องการเงินนั้นมีดาวบุญที่ยังส่งรัศมีถึง ฉะนั้น ชาวพิจิกติดขัดในเรื่องการเงินก็ยังสามารถมีคนช่วยเหลือโดยเฉพาะผู้ใหญ่สูงวัยยังช่วยเหลือชาวพิจิกได้นะครับ ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับคู่ครองคนใกล้ชิด ชาวราศีพิจิกต้องบอกเลยว่าคนที่เคยมีคู่ครองอยู่แล้ว ช่วงก่อนหน้านี้ในเรื่องสุขภาพเจ็บป่วย หลังจาก สิบเจ็ด ตุลาไปจะเริ่มดีขึ้น นะครับเริ่มดีขึ้นเนื่องจากว่าดาวราหูที่โยกไปส่งรัศมีนั้นเป็นดาวที่เป็นคู่ที่จะต้องไปเกื้อหนุนกันแล้วลดความรุนแรงลงในสำหรับดาวของมฤตยูในเรื่องของคู่ครองคนใกล้ชิดของชาวพิจิกนั่นหมายถึงว่า อะไรที่หนักในเรื่องคู่ครองคนใกล้ชิดก็จะบรรเทาลงสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่ครองคนใกล้ชิดชาวต่างชาติต่างถิ่นในแดนไกลก็จะเข้ามาแต่มาในลักษณะผู้สูงวัยมาในลักษณะของโอกาสนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกในเรื่องคู่ครองคนใกล้ชิดครับส่วนในเรื่องการงานของชาวราศีพิจิกต้องบอกนะครับว่ามีโอกาสเข้ามาแบบกระทันหันในเรื่องงานณช่วงนี้ให้คุณตัดสินใจในเรื่องงานมีโอกาสที่จะนำเสนองานโครงการแดนไกลเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับในเรื่องงานในช่วงนี้ฉะนั้นเนี่ยการตัดสินใจที่เร็วการที่กล้าตัดสินใจทำให้คุณมีโอกาสได้งานชิ้นนั้นนะครับ อาจารย์ย้ำนะครับยิ่งถ้าเป็นงานแดนไกลหรืองานแก้ปัญหาถึงจะไม่ใช่แดนไกลนะครับคำว่าแดนไกลของอาจารย์ไม่จำเป็นต้องต่างประเทศนะครับเป็นไกลต่างจังหวัดก็ได้เหมือนกันหรือเป็นงานเก่า ก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าคุณตัดสินใจคุณมีโอกาสสำเร็จในเรื่องงานตรงนี้นะครับในเรื่องโชคลาภความสำเร็จช่วงนี้บอกได้เลยว่าดาวราหูที่ได้เล็งโชคลาภความสำเร็จของชาวพิจิกนั้นส่งผลมีโอกาสมีโชคลาภมีความสำเร็จแต่อาจจะต้องมีลักษณะของการทดสอบการพิสูจน์ว่าคุณมีความพร้อมที่จะรับมันหรือเปล่าเนื่องจากดาวเจ้าเรือนในช่องโชคลาภความสำเร็จของคุณนั้น มันเป็นดาวในเรื่องของการเจรจาดาวในเรื่องของการต่อรองอาจจะต้องมีการปักเปียกปักแชร์มีการต่อรองกันนิดนึงความสำเร็จถึงจะเข้ามานั่นเองนะครับนี่คือในลักษณะของชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนนี้นะครับ เรามาดูนะครับสิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ดตุลาเป็นยังไงกันบ้าง สิบเจ็ดถึงสิบเก้าตุลาชาวราศีพิจิกจะมีเหตุที่จะต้องดูแลในเรื่องกิจการของตัวเองนะครับอาจจะต้องเดินทางไปกับคู่ครองคนใกล้ชิด ไม่ว่าจะไปเรื่องเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยหรือในเรื่องเกี่ยวกับงานแก้ปัญหางานรวมทั้งมีเหตุที่จะต้องตัดสินใจร่วมกับคู่ครองคนใกล้ชิดในงานโครงการเก่าหรืองานที่เราจะได้เข้ามาที่ติดขัดมีปัญหาอาจจะต้องตัดสินใจร่วมกันในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาครับวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาชาวราศีพิจิกจะมีเหตุที่จะต้องใช้เงินนะครับใช้เงินในเรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนใช้เงินในเรื่องเกี่ยวกับการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยหรือพาคุณแม่ไปตรวจสุขภาพเป็นต้นนะครับในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาชาวพิจิกจะต้องใช้เงินนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ตุลานะครับชาวพิจิกอาจจะต้องมีเหตุที่จะต้องมีการ คุยต่อรองกับเพื่อนหรือคนรอบข้างหรือหุ้นส่วนนะครับแต่เป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นโอกาสที่เข้ามาแล้วเนื่องจากวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามเนี่ยรัศมีของดาวราหูได้ส่งผลแล้วประกอบกับดาวเจ้าเรือนในช่องนั้น เดินพักองศาแล้วมีพลังนะครับเหมือนเพื่อนเจอเพื่อนแล้วนำสิ่งดีๆมาให้นั่นเองในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ตุลาครับวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ตุลาชาวพิจิกอาจจะต้องมีในลักษณะของการพูดคุยในเรื่องเกี่ยวกับชาวพิจิกต้องการหรือมุ่งหวังไว้จะเป็นงานโครงการหรือมีการที่จะเกื้อหนุนกันซึ่งจะส่งผลถึงหุ้นส่วนส่งผลถึงคู่ครองคนใกล้ชิดรวมถึงส่งผลถึงงานนั่นหมายถึงว่าอาจจะคุยถึงความมั่นคงในเรื่องงานที่ชาวพิจิกอยากจะให้มันมั่นคงในวันนั้นนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ตุลาครับวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด ตุลาชาวพิจิกอาจจะต้องมีเหตุวุ่นวายอยู่กับลูกหรือลูกน้องบริวารไม่ว่าจะเป็นวุ่นวายในเรื่องการเรียนต่อศึกษาต่อการส่งไปอบรมหลักสูตรหรือจะต้องใช้ประสบการณ์ที่คุณมีแก้ปัญหากับลูกน้องบริวารในวันนั้นนะครับรวมทั้งอาจจะดูในเรื่องของการแก้ปัญหาในเรื่องของคดีความก็ได้เหมือนกันนะครับในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด ตุลาครับวันที่ ยี่สิบแปด ถึงที่ สามสิบ ตุลาชาวพิจิกอาจจะมีเหตุที่ไปพบผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในแดนไกลหรือพาผู้หลักผู้ใหญ่ไปตรวจสุขภาพได้ทั้งหมดนะครับเนื่องจากว่าดาวที่ไปกระตุ้นนั้นอยู่ในภพอรินะครับของชาวราศีพิจิกนั่นเองนะครับวันที่ สามสิบ ถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกาชาวพิจิกอาจจะต้องเดินทางกับคู่ครองคนใกล้ชิดในเรื่องเกี่ยวกับโครงการงานหรือส่งผลถึงความมั่นคงกับตัวชาวพิจิกเองจะเป็นงานที่จะต้องมีการต่อเนื่องจากการตัดสินใจครั้งก่อนหน้านี้นะครับนี่คือทั้งหมดของโชคชะตาชาวราศีพิจิกขอให้ชาวราศีพิจิกโชคดีครับสวัสดีครับ